สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนที่ติดตามช่องสไตล์คนภูธรนะครับผม วันนี้ก็เช่นเคยครับผม วันนี้ผมมีวัตถุมงคลนะครับผม ที่อยู่ในกล่องครับผม มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆได้บูชากันนะผม ด้วยราคาที่ไม่แพงแล้วก็เป็นราคามิตรภาพนะครับ วัตถุมงคลนะครับ ก็มีหลายรุ่นนะผม หลายรุ่นคือทั้งหมดเนี่ยเป็นพระแท้ดูง่ายครับผม เป็นพระที่น่าสะสมนะครับผม น่าสะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็ นี่ครับ นี่คือเป็นพระชุดเบญจภาคีพปลนะผม นี่ครับ เป็นวัตถุมงคลที่มีเจตนาในการสร้างดีมากนะมากเลยครับผม เป็นวัตถุมงคลที่ เหมาะในการสะสมนะครับผม ในกล่องก็จะมีประกอบไปด้วย นะครับ สมเด็จวัดระฆังนะครับผมพระซุ้มกอ พระนางพญา พระผงสุพรรณ แล้วก็พระรอดนะครับ เป็น พระที่มีพิธีพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่ครับ พระเกจิอาจารย์จำนวน เจ็ดสิบเก้า รูปนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวมาดู นี่เลยนะครับ นี่ครับ มันคือ กล่องนี้ครับก็จะเป็น กล่องหมายเลข ศูนย์ห้าแปด หกหนึ่งสอง นะครับผม นี่คือสมเด็จวัดระฆังนะครับผม นี่ครับ หมายทุก ทุกองค์ก็จะมีหมายเลขนะครับกำกับนะครับ ทุกองค์นะครับผม พิธีพุทธาภิเษกนะครับ พระเกจิอาจารย์จำนวน เจ็ดสิบเก้า รูปนะครับผม แล้วก็ เจตนาในการสร้างดีนะครับผม คือต้อง หา รายได้นะครับ เพื่อไปสร้างวิทยาลัยนะครับผม วิทยาลัยวังไกลกังวลนะครับผม นี่ครับ ข้างหลังก็เป็นตาพปลนะครับผม ก็แล้วก็มีรันนัมเบอร์ มีเลขเก้านะครับ สวยดีครับผม เหมาะแก่การสะสมอย่างยิ่งนะครับ ครับ ชุดนี้ครับ ผมเปิดราคาอยู่ที่ พันแปด นะผม ราคา พันแปด นะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้เลยครับ ได้เลยนะผม อุ๊ย เปิดราคาอยู่ที่ พันแปด นะครับ พระชุดจะเบญจภคีพปลครับ นี่หมายเลขกล่องนะผม ห้าแปดหกหนึ่งสองครับผมนี่ครับ อีกชุดนี้ก็เป็น ชุด เหรียญหลวงพ่อคูณนะผม รุ่นอายุ วัฒนมงคลเก้าสิบปีนะผม หลวงพ่อคูณบริสุทธโธครับ มีทั้งหมดนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าเหรียญครับแต่ละเหรียญก็ ต่างโลหะเป็นต่างเนื้อกันนะผม นี่ครับ นี่ครับข้างหลังก็จะมี run number นะผม ก็หมายเลข run นะครับหนึ่งหกสี่สี่ครับผมทุกเหรียญนะแล้วก็เขียนคำว่า กรรมการนะครับ กรรมการนะครับ ทุกเหรียญก็จะมี run number เหมือนกันหมดครับหนึ่งหกสี่สี่นะครับผม แล้วก็เขียนว่ารุ่นอายุวัฒนมงคลเก้าสิบปีนะครับผมหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ ข้างหน้าก็จะตอกโค้ดว่าวบรนะครับคือวัดบ้านไร่นะครับผมอยู่ใต้ ที่ หลวงหลวงหลวงพ่อคูณท่านนั่งอยู่นะครับผม รุ่นนี้ ออกปีห้าหกนะครับ สร้างปีห้าหกนะครับหลวงพ่อคูณอธิษฐานจิตนะครับผม น่าจะเป็นรุ่นหลังๆของท่านแล้วนะครับ ครับ หนึ่งสี่ หนึ่งหกสี่สี่นะครับผม หมายเลขโค้ดแล้วก็เขียนว่ากรรมการนะครับผม ดู ทุกเหรียญ ดูบางเหรียญนะไม่ได้ดูทุกเหรียญนะครับผม ดูความสวยงามนะครับ หนึ่งหกสี่สี่นะครับแจกกรรมการนะครับผม หกสี่สี่นะครับ ชุดนี้ครับผมเปิดราคาแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับผม หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับ นี่ครับได้ทั้งกล่องครับ ชุด ชุดนี้ชุดกรรมการเนี่ยสร้างแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชุดนะครับผม สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชุดนะครับ สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวมาดู ชุดที่อยู่ในกล่องนะชุดเป็นเหรียญนะครับผม นี่ก็คือเป็นเหรียญของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ รุ่นแจกทานปีสองห้าหกศูนย์นะครับผม สวยมากเลยครับ นะครับ สวยมากนะครับ ครับ ครับ เหรียญนี้ครับพร้อมกล่องนะครับพร้อมเปิดราคาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์แจกทานนะครับผม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ พิธีพุทธาภิเษก ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ นี่ก็เป็นเหรียญ หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นี่เลี่ยมมานะครับเลี่ยมมาพร้อมห้อยได้เลยนะครับห้อยบูชาได้เลย นะครับ นี่สร้างปีหกสี่นะครับผม หมายเลขหนึ่งห้าเก้านะครับหนึ่งห้าเก้า สำเร็จ สมหวัง สามมิถุนาสองห้าหกสี่ครับหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ ตรงนี้พร้อมเลี่ยมนะครับผมราคาสี่ร้อยห้าสิบ เหมือนกันนะครับผมเปิดราคาอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนะครับ ไปเร็วๆเลยนะครับผม หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะฮะเหรียญนี้ รุ่นนี้มีสองเหรียญนะครับผมมีสองเหรียญนะครับ ก็เป็นหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับผมสองบารมี เนี่ยทองฝาบาทนะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม ครับ หนองตะโล่สระบุรีปีหกสี่ครับ เหรียญนี้เปิดอยู่ที่สี่ร้อยนะครับผมราคาสี่ร้อยนะครับ เหรียญนี้มีสองเหรียญนะครับทองแดง ทองฝาบาทกับทองแดงนะครับผม เหรียญนี้เปิดสามร้อยนะครับ เปิดสามร้อยนะครับผม นี่เป็นเหรียญหล่อ หลวงพ่อทองประภากโลปีหกสอง วัดบ้าน วัดบ้านคบ วัดบ้านคุบจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม หลวงพ่อทองท่านอายุยืนมากเลยครับผมร้อยสิบสามปีนะครับผมนี่ เป็นเหรียญหล่อนะครับ เนื้อทอง เนื้อทองแดง เนื้อทองแดงเถื่อนนะเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับผม เปิดราคาสี่ร้อยนะครับ อันนี้เปิดราคาสี่ร้อย เหรียญหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับผมเป็นพระสมเด็จรุ่นสมเด็จเนื้อโลหะเพชรพันล้านนะครับผม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ นี่มีสองเหรียญครับทองแดงกับทองฝาบาทนะครับผมเหรียญละสามร้อยนะครับ ขออภัยครับเหรียญละสี่ร้อยนะครับผม สี่ร้อยนะครับ เพชรพันล้าน ครับนี่ก็คือ เป็นอีก วัตถุมงคลนะผม ที่ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากครับเป็นสุดยอดพระนิรันตรายนะผมแห่งประเทศไทยนะผม นี่คือเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านนะครับผมเนื้อว่าน ครับ รุ่นนี้ผมบูชามาจากเพจนะครับผมเปิดบันทึกตำนานนะผม นี่ครับ เป็นหลวงปู่ทวดรุ่นห้าแชะนะครับปีสามแปดนะผมข้างหลัง ฝังเพชรหน้าทั่งนะครับผม รุ่นนี้มี ผงว่านนะมีกลิ่นหอมมากเลยนะครับ คล้ายๆกลิ่นของ ผงยาจินดามณีเลยนะครับผม นะครับ ครับ นี่ผมบูชามาแปดร้อยนะผมนี่บูชามาแปดร้อยเลยครับ เดี๋ยวผม เปิดราคา อ่าให้พี่ๆเพื่อนๆบูชาต่อครับผมเอาแค่ห้าสิบบาทครับแปดร้อยห้าสิบนะครับผม นี่ครับ เนื้อผงนะเนื้อผงว่านยาเลยนะผมนี่ หลวงพ่อแดงวัดศรีมหาโพธิ์นะครับ นี่ก็เป็นเหรียญนะครับครับหลวงพ่อรุ่งเรืองนะผม มั่นคง มั่งคั่งนะผม ของวัดตะเคียนครับวัดนางตะเคียนนะผมเป็นเหรียญคู่บารมีนะครับผม อันนี้ได้มาจากทางวัดนะครับ เมื่อครั้งที่ไปวัดวัดนะครับ นานแล้วนะผมบูชามาจากวัดนานแล้ว ข้างหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณโน แล้วก็พระนาง สุพรรณอักษรนะครับผม เหรียญคู่บารมีนะครับผมสวยงามครับสภาพเดิมๆยังไม่ได้ผ่านการบูชานะผม เหรียญนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ สามร้อยนะครับผม สวยงามนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกเหรียญนะผม เหรียญนี้เป็นหลวงพ่อวัดละขิงปีหนึ่งหกนะครับ เหรียญนี้ผมล้างผิวนะผมล้างผิว ครับ นี่ครับ เพิ่งล้างผิวมาใหม่ๆนะผม อันนี้เปิดราคาแค่สองร้อยนะครับผมเป็นพระดีนะครับพิธีใหญ่ ช่วงนั้นปีหกนั่นจะมีหลวง พ่อเงินนะหลวงปู่เพิ่มนะท่านมาปลุกเสกด้วยนะครับ เหรียญแท้นะผม ครับ อันนี้ก็เป็น เหรียญนะ หลวงปู่เสานะครับถวโรนะครับผม ท่านอยู่ที่ศรีสะเกษนะผม ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อมุมนะครับวัดปราสาทเยื่อเหนือนะครับ วัดป่าเมธีธรรมนะครับ วัดป่าเมธีธรรมสารนะครับผม จังหวัดศรีสะเกษปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าครับ ข้างหลังเจดีย์ก็แล้วก็มีหลวงพ่อท่านลงเหล็กจานให้ด้วยนะครับผมนี่ครับ ลงเหล็กจานนะ เหรียญนี้ทองแดงกาไหลทองนะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับหลวงปู่เสาทวโรองค์นี้เหรียญนี้เปิดที่ราคาที่แปดร้อยนะครับ แปดร้อยนะครับ พระผงตรงนี้ยังไม่ทราบที่นะผม ไม่ทราบที่เลยนะครับ แต่เป็นพระแท้เลยนะครับแต่ไม่ทราบที่เลยนะครับถ้าใครชอบนะครับองค์นี้ผมเปิดห้าสิบบาทเองนะครับผมเปิดห้าสิบบาท นี่ครับห้าสิบบาทนะ สนใจก็ทักมาได้นะครับ เป็นพระแท้นะครับแต่ไม่ทราบที่นะผม ราคาห้าสิบบาทนะครับ ครับเหรียญนี้ครับเป็นเหรียญหลวงปู่สวงครับผมอันนี้น่าจะเป็นรุ่นไม่ทันท่านนะครับ ออกวัดไผ่พัฒนาจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม รุ่นเทวดาเดินดินนะครับ ที่ผมเช่ามาจากวัดนะครับวัดแห่งหนึ่งนะ ผมจำชื่อวัดไม่ได้นะครับผม คือท่านเจ้าวาดนั้นท่านนับถือหลวงปู่สวงมากเลยนะครับ ในวัดเห็นมีว่าวเห็นมีวัตถุมงคล วางอยู่ในตู้ครับวัตถุมงคลของหลวงปู่สวงนะครับผม ตรงนี้ผมเช่ามา จากวัดในร้อยหนึ่งนะครับผม อย่าเปิดบูชาแบ่งปันครับร้อยห้าสิบนะครับผมสนใจก็ทักมาได้นะครับ ร้อยห้าสิบ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยฮะย้อนยุคนะครับ รุ่นชนะจนครับย้อนยุคปีหกสี่ครับผม นี่ฮะ เหรียญชนะจนที่เป็นตำนานของหลวงพ่อรวยเลยนะครับผมรุ่นที่ท่านท่านก็ หลายตังค์นะครับอันนี้เป็นรุ่นย้อนยุคนะครับผมพระอาจารย์แก้วนะครับท่านสร้างนะครับ สร้างอย่างละแสนเหรียญเลยนะครับผมเยอะนะครับ ตรงนี้เปิดนะฮะร้อยเก้าเก้านะครับผม เปิดร้อยเก้าเก้านะครับ ให้บูชาร้อยเก้าเก้านะครับ มีสองเนื้อครับทองแดงกับฝา ฝาบาทนะครับ นะครับมีสองเนื้อทองแดงรมดำนะ ร้อยเก้าเก้านะครับผม นี่ก็เป็นเหรียญ หลวงพ่อเงินนะผมวัดดอนยายหอมนะอันนี้เป็นเหรียญย้อนย้อนยุคนะครับแต่นี่ ก็คือบูชามาจากวัดนะครับ นี่เปิดบูชาอยู่ที่สองร้อยนะผม นี่ครับ ปีห้าหกนะครับ ร้อยยี่สิบสามปีชาติการหลวงพ่อเงินพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ มูลนิธิหลวงพ่อเงินอุปถัมภ์นะครับผม ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ ราคาแค่สองร้อยนะผม สนใจองค์ไหนก็ทักมาได้เลยนะครับ ครับ เลิกงานครับหรือว่าพักเที่ยงแอดมินก็จะไปส่งให้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอขอบคุณผู้ชมนะครับทุกท่านทุกท่านเข้ามารับชมเลยครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ